ก็เรียกว่าก็ตั้งตารอที่จะมาเหมือนกันนะคะ เพราะอย่างรอบแรกก็มีถ่ายทอดผ่าน Zoom ก็ไม่ได้มา แต่ก็ได้ร่วมในรายการ Zoom ค่ะ แต่ครั้งนี้ได้มาจริงๆแล้วก็รู้สึกดีใจแล้วก็ปลื้มใจมากค่ะ ถึงแม้ว่าแดดจะแรงนะคะ แต่ก็ยังปลื้มใจอยู่ดีค่ะที่ได้มา คือ เหมือนกับว่าเราได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการ เรียกว่าส่งแรงใจ ตอนที่พระธรรมทายาทท่านเดินมาแบบนี้ค่ะ คือท่านก็เป็นกำลังให้พระพุทธศาสนาค่ะ คือซึ่งการเดินอย่างนี้มันทำได้ยากมากค่ะ แต่ว่าทางวัดก็สามารถทำได้ ทุกคนก็สามารถช่วยกันให้เกิดการเดินครั้งนี้ขึ้นมาได้ แล้วก็รู้สึกว่าอยากเป็นส่วนหนึ่งในการ ในงานบุญใหญ่ในครั้งนี้ค่ะ รอนานจริงๆก็รอทุกงานบุญเลยค่ะ รอให้จัดได้ ในวัดและให้สามารถมาร่วมงานได้ค่ะ ก็คือรอมาทุกงานเลยค่ะ ก็อยากให้สามารถ จัดพิธีกรรมจัดงานบุญให้จัดให้เกิดขึ้นได้ในวัดนะคะ
ทางด้านกัลยาณมิตรโสภิต คูสุวรรณนะครับที่เธอได้มีโอกาสมาต้อนรับคณะพุทธบุตรธรรมยาตราครับตั้งแต่ปีที่ 1 จนกระทั่งถึงปัจจุบันนั่นก็คือปีที่ 10 นั่นเอง ความปลื้มปิติใจทั้ง 10 ปีจะเป็นอย่างไร ติดตามรับชมได้จากบทสัมภาษณ์กัลยาณมิตรโสภิต คูสุวรรณครับ
ตอนแรกเลยเนี่ยก็ไม่คิดว่าจะได้มารับพระธรรมยาตรานะคะ เนื่องจากว่าเราเองก็มี มาตรการในการดูแลต่างๆ มากมาย ซึ่งวันนี้ที่ได้มามาตรการต่างๆก็ ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ ห่างกัน 3 เมตรใส่หน้ากากตลอดเวลาคือเราเป๊ะยิ่งกว่าเป๊ะอีกนะคะ แล้วเราก็เป็น ทีมงานที่สะอาดแล้วก็ระเบียบ คิดว่าเดิมเนี่ยคิดว่า คือความที่การที่เราทำอะไรซ้ำๆมาทุกปีนี้เราต้องบอกว่าเราก็จะแบบเหมือนชินนะชินก็คือแบบปลื้มนั่นแหละ แต่ความปลื้มมันไม่ปื๊ดไปเหมือนปีที่1อ่ะอันนี้พูดตรงๆนะคะ ในแว็บแรก แต่พอ แค่ได้มีโอกาสโปรย ดอกไม้ แล้วมีโอกาสที่นั่งรอพระเนี่ย ความทรงจำในปี1ปี2ปี3ก็ผุดขึ้นมา ตอนแรกคิดว่าจะปลื้มไม่เท่า จริง ๆ ก็ปลื้มเท่าๆ และอาจจะมากกว่านะคะ เพราะว่ามีความยากลำบากทุกขั้นตอนในการทำ กิจกรรมอะค่ะนั่นก็คือว่าคิดว่า เดิมสำหรับตัวเองเนี่ยคิดว่า ปลื้มไม่เท่า เอาเข้าจริง ๆ ก็ปลื้มเท่าๆอาจจะปลื้มมากกว่าค่ะ โครงการธรรมยาตราเนี่ยค่ะก็เป็นโครงการที่สำคัญนะคะ เรียกว่าเป็นโครงการประจำปีนะคะ เปิดปีมาทุกปีของเราเรารู้เลยค่ะ ว่าเป็นโครงการที่สำคัญในเดือนมกราคมทั้งเดือนของเรานะคะ เราทุกคนก็ จดปฏิทินเอาไว้เลยนะคะว่าต้องทำอะไรบ้างแม้กระทั่งปีที่เราประสบพบเจอกับภาวะของโรคไวรัสโควิด -19 เนี่ยนะคะ ก็ไม่ได้ทำให้เราท้อถอยนะคะแล้วก็ต้องเรียนว่าเป็นโครงการที่ตัวหน่อยเองเนี่ยก็ชอบมากปลาบปลื้มมากรู้เลยอะค่ะว่าจะสามารถบุญในวันนี้บุญในเดือนนี้ทำให้มีชีวิตอยู่ได้ทั้งปีนะคะแล้วก็เป็นการกตัญญูบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารด้วยค่ะนะคะเราก็ การตอบแทนบุญคุณท่านเนี่ยทำได้มากมายนะคะ ทำได้หลายวิธีนะคะแต่ก็การบูชาธรรมเป็นเรื่องที่หนึ่งนะคะก็ เชิญชวนกันค่ะแล้วก็ อยากให้โครงการนี้มีต่อไปเรื่อยๆเราเองก็ต้องมีส่วนสนับสนุนในโครงการนี้อย่าให้ตกอย่าให้หล่นฝากถึงท่านที่อยู่ทางบ้านนะคะ ตัวไม่ได้มาก็ส่งใจมานะคะเข้าสู่เหมือนกันนะคะอย่าให้ขาดนะคะเสียงสาธุให้ดังก้องจากศูนย์กลางกายนะคะเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าตรงนั้นเป็นเนื้อนาบุญเป็นแหล่งของบุญของเรานะคะแล้วก็ทำเหมือนกับเรามาอยู่ที่พระธุดงค์ท่านเดินเลยค่ะยังไงก็คิดว่าได้บุญเท่าๆกันอยู่แล้วนะคะก็อนุโมทนาบุญด้วยกันค่ะสาธุค่ะ